สามหนุ่มยุ่นภูษณุไฮศรุญสธรดุลร่มจำปา ร่วมงาน Grand Opening เปิดตัวแบรนด์ป๊อปคอร์นชื่อดัง MyEureka POPCORN ผ่านไปแล้วกับงาน Opening Ceremony ของแบรนด์ป๊อปคอร์นที่จะมาฉีกทุกกฎของขนม My Eureka เจ้าแรกในไทย ที่นำเข้าลิขสิทธิ์อย่างถูกกฎหมายจากประเทศมาเลเซีย โดยคุณชัยวุฒิบรูเซอร์แฟนเกอโน ด้วยเหตุผลง่ายๆ เพราะ My Eureka อร่อยและมีประโยชน์ คัดสรรวัตถุดิบนำเข้าอย่างดีจากสหรัฐอเมริกา แคลอรี่ต่ำ ไม่ใส่สารกันบูด และมีรสชาติให้เลือกหลากหลายมากกว่า 10 รสชาติ โดยมี 3 หนุ่มนักแสดงจากซีรีส์วาย ยุ่น ไฮ และดุล มาร่วม confirm ป๊อปคอร์นของ My Eureka อร่อยได้สุขภาพคำเดียวไม่เคยพอค่ะ
Hi, good evening, everyone. So actually, MyEureka is one of the brand from Malaysia. We established from the 2011. So in Malaysia, we now have 24 outlets. And our vision is to be the first brand, okay, as a pioneer brand of the snack. Yeah, so we're going to expand to other countries, such like Singapore. We have in Hong Kong, Indonesia, Philippines, and now we are in Thailand. So I believe that Thailand is very like a snack. So we hope that to bring more flavor, okay, yeah, and to expand more outlet in Thai with our investor, Mr. Chai, our master franchise, okay, in Thailand.
What's the expectation in Thailand, Thai market? Like Thai people like will like to have to consume your MyEureka. What expectation?
Yeah, so I believe that our snack is can kill the boredom, okay? Yeah, especially we have a variety of flavor. Yeah, so at this moment, we are in Thailand, we have 13 flavors, and I believe that more will come, okay? And we will try to create more flavor, and we target to open 10 outlets, okay, in Bangkok, okay? Yeah, also out of Bangkok, okay? We hope that will be one of the big brand snack in Thailand.
อยากให้พูดถึงจุดเริ่มต้นที่นำแบรนด์ป๊อปคอร์นแบรนด์นี้มาในประเทศไทยหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ
ก็ผม try ก็เลย buy อะครับ
ค่ะ
เมื่อ6 ปีที่แล้ว
ค่ะ
คือผมมีบริษัทที่มาเลเซีย นะครับเราก็เลยได้มีโอกาสได้บินไปมาเลเซียบ่อย ทุกครั้งที่เราบินเราก็จะไปซื้อเข้ามาทาน แล้วก็จุดพลิกผันมันเกิดเนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเมื่อกลางปีเนี้ย ผม ทำธุรกิจโลจิสติกก็เลยคิดว่าอยากทำอีกธุรกิจหนึ่งก็เลยไปเจรจากับทางแบรนด์ยูเรกาว่าขอเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของประเทศไทย นะครับแล้วก็มองศักยภาพต่อไปได้ว่าเราอยากให้คนไทยได้มีโอกาสได้ทานของที่มีรสชาติที่ดี เก็บไว้ได้นาน รวมทั้งมีโอกาสได้ร่วมทำธุรกิจร่วมกัน
แน่นอนว่าวันนี้เปิดที่ไอคอนสยามเห็นบอกว่ามี
นะครับ ครับ
plan ที่จะเปิดในห้างอีกหลาย ๆ ที่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ก็ อีกห้างหนึ่งก็ทุกคนก็คงรู้จักครับ ก็อยู่แถวโรงเรียนบาแต
ค่ะ
นะครับ ก็คงจะได้มีโอกาสได้ไป enjoy ก็อาจจะต้องเชิญน้องๆไป continue ต่อ
ยินดี
นะครับ ก็คงจะได้มีโอกาสได้ต้อนรับแฟนคลับ อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนกัน แล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆ
ยินดีครับ
ที่ให้โอกาสพวกพี่ได้มา เรียนรู้กับ ความเป็นเด็ก เมื่ออนาคตอยากเป็นเด็กบ้าง นะยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ให้โอกาส แล้วก็หวังว่าเราคงจะเป็นการสนับสนุนด้วยกัน ยาวๆนะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะน้องยุ่นวันนี้ชอบรสอะไรที่สุดได้ทานแล้วได้ชิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ lobster cheese ครับผม
ค่ะมันเป็นยังไงคะมันแตกต่างจากป๊อปคอร์นที่เราเคยกินอะไรอย่างเงี้ย
คือมัน ไม่หวานมากเกินไปไม่เค็มมากเกินไปมันกำลังกลมกล่อมกำลังดีฮะแบบกินได้นานกว่าปกติ ถ้าที่อันอื่นอาจจะกินนิดนึงอาจจะเลี่ยนแล้วเลยแต่นี้กินได้นานผมกินเกือบหมด กระปุกแล้วเมื่อกี้
ปกติเป็นคนที่ทานของจุกจิกหรือว่าขนมกินเล่นอย่างงี้ไหมคะ
ทุกวันเลยฮะ <laughs> อันนี้แบบ กินได้ทุกวันเลย
ทำไมหุ่นยังดีอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่ค่อยกินข้าวครับกินแต่ขนม
โอ้
มาฝั่งนี้บ้างวันนี้เราได้ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผมบอกว่ากินทานแล้วรู้สึกว่าอูมามิมากเลยฮะ
ค่ะ
เพราะส่วนตัวอูมามิอูมามิอร่อยอร่อยครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีหลากหลายรสชาติให้เลือกมากๆเลยเพราะปกติเวลาผมไปเดินเซเว่นอย่างเงี้ยผมเจอขนมมันจะไม่มีรสชาติที่มันเยอะขนาดเนี้ย
อูมามิ อ่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรสชาติที่แบบ เยอะมากๆเกือบเกือบทุกรสฮะ
วันนี้ชิมทุกรสไหมคะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆชอบสุดก็เป็นรสต้มยำกุ้งนั่นแหละฮะเพราะว่ามันมีความเผ็ดแล้วก็มีความแบบ
ค่ะ
ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยด้วย ครับ
ค่ะอย่างน้องไฮายแล้วครับวันนี้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยเราอะ
โหรู้สึกแบบ ไม่ปกติคือเราจะทานป๊อปคอร์นที่แบบร้อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเราแบบเห็นถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารทั้งสองคือแบบผมรู้สึกว้าวมากที่แบบได้กินป๊อปคอร์นที่มันแบบว่าลักษณะหัวเห็ดแล้วคือกินแล้วไม่มีติดฟันเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือดีต่อสุขภาพด้วย
อาๆๆ
Carb ก็น้อยแล้วก็ low calorie ด้วยครับถือว่าแบบเหมือนกินแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
คือ แน่นอนว่าถ้าใครกินแล้วแบบกลัวในเรื่องของแคลอรี่ทานแบรนด์นี้ได้เลย
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขา concern เรื่องเกี่ยวกับว่าวัตถุที่แบบว่าเหมือนถนอมอาหารแบบวัตถุที่แบบว่าเอ๊ะจะเก็บได้นานไหมแต่อันนี้บอกได้เลยว่าเก็บได้นานแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ขอเป็นตัวแทนของแบรนด์หน่อยแล้วกันฝากให้หลายๆคนได้มาลิ้มลองหรือว่าได้มาชิมที่ไอคอนสยาม
ครับ ครับผมนะครับ
ได้ค่ะ
ครับก็อยากจะฝากทุกคนนะครับเปิดใจนะครับเกี่ยวกับแบรนด์ของยูเรกานะครับเป็นแบรนด์ป๊อปคอร์นน้องใหม่นะครับที่มาจากมาเลเซียแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยบอกได้เลยว่าคัดสรรมาอย่างดีมาจากต่างประเทศมาจาก USA แล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็ตัววัตถุดิบแล้วก็packaging เราก็นำเข้ามาจากมาเลเซียนะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มาแรงมากๆก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับแบรนด์ป๊อปคอร์นครับ
โอเคค่ะขอ
ครับ
insert หน่อย